ที่ไปเยี่ยมเพื่อนเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ เอาทีละคำถาม
อ่ะเมื่อเช้าเป็นไงบ้างคะไปเยี่ยมเพื่อน
ใคร เมื่อเช้าเป็นยังไงบ้างนะคะเมื่อเช้าก็เป็นการที่ศาลเรียกขึ้นตัดสินคดีของศาลฎีกานะคะก็ตามที่ เห็นข่าวกันไปค่ะก็ได้ไปให้กำลังใจ
ได้พูดคุยกันไหมคะ
ได้พูดคุยค่ะจริงๆพฤหัสที่แล้วเพิ่งไปเยี่ยมเขามาก็เลยทราบข่าวว่าจะศาลจะตัดสินในวันนี้ก็เลยไปดู
ความรู้สึกเขาเป็นไงบ้างคะ
คือตอนแรกต้องยอมรับว่าเขาเครียดมากอะค่ะแล้วก็ตั้งแต่วันศุกร์เนี่ยคือถ้าดูจะโซมากแล้วก็ไม่ได้นอนเพราะว่ามันคือการตัดสินครั้งสุดท้ายนะคะของศาลฎีกานะคะโอ้ยทำไมอันนี้อย่าจิ้มนมพี่นะคะ โอเค <laughs> โอเคก็เป็นศาลสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะมันเลยทำให้เขาก็ค่อนข้างเครียดนะคะแต่ว่าพอผลของศาลออกมาเราก็เห็นถึงความยุติธรรมแล้วก็การตัดสินที่ดูจากพยานหลักฐานแล้วก็สืบอะไรแล้วพออ่านก็คือก็เคลียร์ตอนที่ท่านผู้พิพากษาอ่านเราก็เคลียร์แล้วก็รู้สึกโล่งใจ
พอตัดสินจอยเป็นยังไงบ้าง
ตามที่ข่าวบอกนะคะว่าไปยืนที่ศาลชั้นต้นนะคะในโทษก็คือ8 ปี 1 เดือนแต่ว่าทางจอยเองเนี่ยอยู่มานานแล้ว <laughs> 8 ปีจะ10 เดือนแล้วนะคะก็มันก็เลยกว่ากำหนดแล้วค่ะตอนนี้ทางครอบครัวของจอยเองก็ได้ทำเรื่องอยู่นะคะ
หลังทราบผลแล้วพี่จอยเป็นยังไงบ้างคะหลังจากทราบผลเมื่อเช้า
หลังจากทราบผลเมื่อเช้าก็เขาก็บอกว่ายังชาอยู่ยังคงตื่นเต้นอยู่อะค่ะโบเชื่อว่าเดี๋ยวเขาจะได้มีโอกาสมาคุยกับพี่ๆนักข่าวเองค่ะ
โบคะทำเรื่องนี้คือทำเรื่องอะไรอะคะ
อะไรนะคะ
ทำเรื่องคือทำเรื่องประกัน
คือถ้าเรียกว่าเป็นประกันตัวคงไม่ใช่แล้วน่าจะเป็นเรื่องของการจ่ายค่าปรับนะคะค่ะ
ค่ะพี่โบค่ะเอ้ยช่วงที่ผ่านมาพี่โบได้ไปเยี่ยมอยู่เรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็ได้เจอกันอยู่เรื่อยๆค่ะ
ตอนอยู่ข้างในพี่จอยเป็นยังไงบ้างอะ
ถ้าเราไม่พูดถึงอดีตเราได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้
โอเคนะคะ
ได้พูดคุยเรื่องงานในอนาคตที่จะมีไหมคะ
อ๋อได้ข่าวว่าจะออกวันนี้ ตอนเทอม
ค่ะใช่ค่ะ
ได้คุยกันเรื่องงานไหมคะว่าจะกลับมารวม
อ๋อถ้าเรื่องงานเนี่ยคือจะพูดกันอยู่ตลอดอยู่แล้วว่าออกมาน่าจะแบบมีอะไรเนาะสนุกสนุกคือเหมือนกับว่าเราก็ให้กำลังใจเขาว่ายังไงแกต้องได้ออกแน่นอนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวเขาพร้อมไหมคะจะกลับมา
คงต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะคะ เชื่อว่าคงจะได้เห็นภาพค่ะ
ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง
วันนี้เราจะไปรับไหมจ๊ะ
เขาเข้าที่คุยกันนะ
อะไรนะคะ
เขาเป็นยังไงบ้างคะเท่าที่คุยกัน
เท่าที่คุยกันก็สภาพจิตใจตอนนี้ดีขึ้นมากนะคะแล้วก็อาจจะต้องพักผ่อนหน่อยนะคะเพราะว่าผ่านการเครียดมาแล้วก็ลองคิดภาพว่าอยู่ในเรือนจำ8 ปีนะคะออกมาเจอกับสภาพตอนนี้แล้วก็ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะคะก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยเขาอาจจะยังไม่พร้อม
เดี๋ยววันนี้จะไปรับเพื่อน
ค่ะเดี๋ยววันนี้เจอกันค่ะ
ไปรับเขาอยากถึงแฟนหนุ่มเขายังโอเคกันอยู่ไหมคะ
คือบอกขออนุญาตพูดคำว่าเพื่อนชายได้ไหมคะโอเคเพื่อนชายที่มีคดีด้วยกันนะคะศาลก็ตัดสินแล้วก็คือแยกคดีกันเรียบร้อยแล้วอะค่ะเท่าที่เห็นไม่ได้คุยกันนะคะ
ผู้ชายก็ยังต้องติดต่อใช่ไหมคะ
ตามที่ศาลบอกเลยค่ะ
อ่า
อย่างตัวเราเองให้กำลังใจอะไรเขาเยอะไหมอ่ะ
คือจอยเองเป็นคนที่เข้มแข็งค่ะต้องบอกเลยว่าเขาเป็นคนที่เข้มแข็งแล้วก็ เขายอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ได้ รับโทษสมควรกับสิ่งที่เขาทำแล้วตามกฎหมายตามที่ศาลได้ตัดสินทุกอย่างแล้วเพราะฉะนั้นแล้วนะคะบอกว่าตอนนี้การที่สังคมจะให้อภัยแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่ไม่รู้ว่าจะได้แค่ไหนแต่ยังไงแล้วเชื่อว่าการให้อภัยในสังคมมันจะน่ารักมากๆนะคะ
กังวลไหมคะว่าสังคมบางคนบางกระแสอาจจะแบบไม่ค่อยโอเคอะไร
คือบทเรียกว่ามันเป็นการตัดสินใจของแต่ละคนมากกว่าค่ะเราบังคับให้ใครคิดอะไรไม่ได้ใช่ไหมคะอยู่ที่ว่าตัวเราแต่ละคนเองรวมถึงพี่ๆเองด้วยว่าจะเสนอข่าวไปทางแน่ไหนด้วยถูกไหมคะ
พี่จอยมีได้บอกไหมคะว่าออกมาแล้วอยากทำอะไร
อามินก็คิดว่าคงจะต้องออกมาทำงานร่วมกันนี่แหละค่ะเพราะว่าเรื่องก็ ทำมาร่วมกันตั้งแต่แรกนะคะก็เดี๋ยวจะคุยกันว่ามีอะไรที่จะทำได้อาจจะไม่ใช่โปรเจกต์ที่ใหญ่โตอาจจะไม่ใช่การออกอัลบั้มอย่างที่ทุกคนอาจจะบอกว่าอยากเห็นภาพคู่กันแต่ก็เชื่อว่าแฟนคลับแล้วก็หลายๆคนที่อยากจะเห็นเรามาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งก็อาจจะมีภาพให้เห็นกันอาจจะไม่ได้มีโปรโมทอะไรยิ่งใหญ่แบบนี้แต่เชื่อว่าคนที่อยากจะดูคงจะต้องตามกันถึงแน่นอนค่ะ
จะมีผลกระทบถึงความสัมพันธ์ของเราไหมครับหลังจากที่เขาเจอข่าวประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เข้าใจ
กระทบถึงความสัมพันธ์เพื่อนอะไรเงี้ยกลับมามันจะเหมือนเดิมหรือว่ามันจะ
คือโบกับจอยไม่เคยมีปัญหากันนะคะก็ยังเรายังคงเป็นเพื่อนกันค่ะ
กลัวกระแสอะไรไหม กลัวกระแสอะไรแบบที่แบบโจมตีเขาแล้วมันจะกระทบกับเราอะไรอย่างเงี้ย
คือหมายความว่ายังไงคะ
ก็คือแบบว่าเขาแอนตี้เขาแล้วมันกระทบผลกับเราอะไรอย่างเงี้ย
แอนตี้เขาอะไรใช่ไหม
อ๋อไม่เป็นไรหรอกค่ะบอกว่าจริงๆถ้าคนเรามัวแต่ยึดติดกับเรื่องของมองแต่เรื่องอดีตมันก็ไปข้างหน้าไม่ได้อยู่ดีมันก็สอให้เห็นใช่ไหมคะว่า เราก็ยึดติดกับตัวเราเองเหมือนกันเพราะฉะนั้นบอกว่าการมองไปข้างหน้าแล้วก็เริ่มต้นใหม่มันสำคัญกับทุกคนอยู่แล้วอะค่ะ
ยังไงก็ยืนยันจะอยู่เคียงข้างเขาใช่ไหมครับ
เอาแน่นอนค่ะ